สวัสดีค่ะ วันนี้มา
ต้องบอกให้เขารู้เลยนะว่าเราไม่รู้เรื่องไร
ทานอาหาร นอกบ้าน กับน้องสาวนะคะ ปลากระพงทอด น้ำปลา ทอด อะไรเอ่ย ยำถั่วพู หอยแครงส้มตำไปก่อนแล้วแซงไปก่อนแล้ว <laughs> ส้มตำ ส้มคลุกมะละกอคลุกนะคะ ขนมจีนก็หายไปแล้วนะจ๊ะ น่าอร่อยที่สุดก็คือ ถั่วพูเนาะ อร่อยที่สุดคือถั่วพูไหม ถั่วพูกับไข่ยางมะตูม เอาไปเจี๊ยบไข่ยางมะตูม เอาอันใหญ่ไป ป้าเอาอันเล็ก นะ ไข่ยางมะตูมน่าอร่อยมาก
จานไปเดี๋ยวจานนี้ก็ได้ใส่เกลือหอยแครง น้ำพริกเขาใส่ผ้าให้กันนะกันกองเสีย
บรรยากาศดีไหมคะเพื่อนๆ โต๊ะก็ว่างเยอะเนาะ
เผ็ดมาก
ฮะ ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยทุกอย่างแต่มันเผ็ด
อร่อยทุกอย่างเลยนะแต่ส้มตำเผ็ด ขนาดเผ็ดนะเนี่ยส้มตำ ใกล้หมดละ ทานปลาทอดดิ
มันไม่ใช่ส้มตำมันยำ
ยำมะละกอนะคะ
มะละกอเอามาคลุกเฉยๆ
มะละกอคลุกน้ำปลาร้า <laughs> แต่รสชาติดีนะรสชาติดีแต่เส้นมะละกอแข็งแค่นั้นเอง โอเคนะคะเพื่อนๆขออนุญาตไปทานปลาก่อนนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย